สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเดินทางวันที่ 5 แล้วนะครับ ที่มาเที่ยวประเทศจีนนะครับ ตอนนี้อยู่เมืองจางเจียเจี้ยนะครับ เช้าวันใหม่นี้ขอไป chill out นิดนึงนะฮะก็ ย้ายที่พักด้วยครับ นั่งแท็กซี่มานะครับ เข้าเมืองจางเจียเจี้ยขนของมา ลองใช้บริการโรงแรมนี้ดูนะครับ Seven Day Inn นะครับ เป็น chain ใหญ่ของเมืองจีนเลยนะครับ มีทุกเมือง ห้องพักค่อนข้างดีเลยครับ แต่ว่าราคาจะสูงนิดนึงนะครับ ประมาณ 200 หยวนนะฮะ 200 หยวนก็ประมาณพัน ต้นๆนะพันนิดๆก็ตรงจุดนี้นะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณหน้าที่พักของเรานั่นเองนะครับ หน้าโรงแรมที่พักของเรา Seven Day Inn นะฮะก็จะเป็นย่านการค้าเลยครับ จะมีร้าน อาหารร้านขนมอย่างเงี้ยครับเยอะแยะไปหมดตามถนนเส้นนี้เลยนะครับ สามารถเดินเที่ยวได้มีห้างเยอะไปหมดนะฮะ แล้วก็รถเมล์ก็วิ่งผ่านหลายสาย วันนี้เนี่ยแผนการเที่ยวของเราก็คือพักผ่อนนะครับ chill out อาจจะนั่งทำงานหรือว่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆคือเหนื่อยจากการเดินทางมา 4 วันแล้วนะครับ ก็วันที่ 5 ก็จะเบรกนิดนึงนะฮะก็คือเดี๋ยวอาจจะออกมาเดินเที่ยวตอนเย็นๆนะครับค่ำๆนิดนึง ก่อนค่ำแล้วกันครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไป เดินวนสักรอบหนึ่งแล้วก็ไปดูแต่ละจุดที่น่าสนใจของเมืองนี้นะฮะนอกจากย่านการค้าแล้วเนี่ย เขายังมีมุมน่าสนใจอีกหลายมุมนะครับของเมืองนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เดินได้นะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เขาทำเป็นสวนสาธารณะบนภูเขานะครับ นี่ครับ ด้านบนนี้จะทำเหมือนจะเป็นอนุสรณ์ อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมว่าอ่านภาษาจีนไม่ออกแต่ว่า เดินขึ้นไปไม่ไหวครับมันสูงมากเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นแผนผังของสวนสาธารณะบริเวณนี้นะฮะ ตรง กลางเมืองจางเจียเจี้ยเลยนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็ลองมาเดินเล่นดูนะครับ พอดีอากาศหนาวมาก ทีนี้ผมก็เดินเข้าไป ดูแหล่งช้อปปิ้งด้านในบ้างนะครับ ในเมืองมีบางจุดที่เขาทำเป็น เหมือนกับเมืองจีนเหมือนพระราชวังจีนเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นย่านการค้านะครับ จะสังเกตว่าจะมีร้านค้า ร้านอาหาร สไตล์ผับอะไรเงี้ยนะครับ หลายร้านทีเดียวนะฮะ แต่ก็เป็นการสร้างที่ดูโดดเด่นย้อนยุคนะฮะ อันนี้อยู่กลางเมืองจางเจียเจี้ยเลยนะครับ เราสามารถเดินได้
เมื่อสักครู่นะครับผมเดินมาจากซอยนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงมาจากแยกที่เป็นใจกลางเมืองนะครับ ที่มีร้านฟาสต์ฟู้ดโรงแรม แล้วก็ค้าขาย shopping mall เยอะๆ ตรงเข้ามาเพื่อจะมาริมแม่น้ำนะครับ นี่ครับ เพื่อมาถ่ายบรรยากาศริมแม่น้ำให้ดูนะครับ ก็จะทำเป็นเขื่อนสวยเชียว ตรงนั้นเป็นสะพานนะครับ ที่เราถ้าไปทางขวามือก็จะไปสถานีรถไฟ นะครับ ซ้ายมือก็ตรงเข้ามาที่ ใจกลางเมืองนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้หนึ่ง มีคนมาเดินเล่นริมแม่น้ำด้วยนะครับ ผมพาเดินดูสักหน่อยไหม
เดินมาที่ริมน้ำแล้วก็เห็นมีโบสถ์ด้วยนะครับ อยู่ริมน้ำสวยเชียวนะครับ แล้วก็ก่อนกลับนะฮะ เดี๋ยวไปแวะ supermarket ซื้ออะไรมากินกันนิดนึงนะฮะ สำรวจราคาสินค้ากันหน่อย
อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นนมมองโกเลียนะครับ เราๆนะดูจากยี่ห้อนะครับ แต่มีรูป มะพร้าวอยู่ด้วยน่าจะเป็นนมมะพร้าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อันนี้ดูของที่ซื้อมาก่อนโค้กนี่คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับมีโค้กเมืองจีนนะครับ ราคา3หยวนเอ้ย4หยวนเอ้ย3ดิ3หยวนนะครับ แล้วก็นี่ครับถูกมากเลยครับขนมปังนะครับเข้าไปซื้อใน supermarket นะครับ ลองให้ทายนะครับว่าแบบนี้นะครับจะซื้อเมืองไทยได้ในราคากี่บาท ผมว่าถ้าเข้าเซเว่นนี่ตกไปหลายสิบบาทนะครับ แต่ที่นี่ครับ ผมซื้อมาในราคา 3.9 หยวน นั่นมันก็เอาปัดให้สัก4หยวนแล้วกัน4 6 24ไม่ถึง24บาทอะราวๆเนี้ย20กว่าบาท โอ้โหถ้าใครแบบว่า อยากประหยัดนะครับเนี่ยเข้า supermarket ซื้ออย่างนี้ก็ได้นะครับอยู่ไปได้หลายมื้อเลยเนี่ย ซื้อแบบนี้ครับ จากนั้นครับนี่ครับซื้อน้ำมาต้มกาแฟกินด้วยครับน้ำนี่3หยวนครับ1 ลิตร โยเกิร์ตครับอันนี้ครับ เมื่อวานกินไปยี่ห้อหนึ่งอร่อยมากเลยติดใจ เนื้อมันเนียนนุ่ม วันนี้เลยลองอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ยี่ห้อเดียวกับนมนี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองกินดูนะครับ มีครับมาม่าครับเนื่องจากกินรสเผ็ดไม่ได้นะครับคนที่นี่กินก๋วยเตี๋ยวกิน บะหมี่รสเผ็ดมากเลยผมเลย ซื้อมาม่ามาแทนกินน้ำซุปก็ไม่ได้เห็นมันน้ำใสๆ น่าจะแบบสไตล์เจอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลองวันนี้นะครับ ยังมีครับนี่ครับ เมื่อวานกินถั่วอะไรไปสักอย่างถั่วดำหรืออะไรวันนี้ลอง ถั่วแดงบ้าง เป็นคนชอบกินถั่วแดงอยู่แล้วครับอันนี้อัดใส่กระป๋องมาโหน่ากินมาก เดี๋ยวจะลองให้ดูเลยครับหมดนี่เลย แต่ว่าจะทยอยกินนะครับไม่กินทีเดียวนะครับไม่ไหวนะครับอิ่มนะฮะ
พอตกกลางคืนครับ มองไปที่หน้าต่างเห็นมีหิมะตกนะฮะ ผมก็เลยเดินออกลงมาจากห้องนะมาจากโรงแรมเดี๋ยวพาออกไปดูด้านนอกนะว่าหิมะตก บรรยากาศตอนกลางคืนหิมะตกเป็นยังไงนะครับกลางเมืองจางเจียเจี้ย นานๆนะครับพวกเราคนไทยนะจะได้เห็นหิมะตกนะครับนี่ก็เป็นหิมะตกอันแรกเลยนะครับที่เราเดินทางมาถึงและได้เห็นนะฮะจากเมื่อวานนี้ขึ้นเขา ขึ้นเขาเทียนเหมินซานนะครับ แล้วก็ได้ดูบนยอดเขาแล้วนะครับว่าสวยมาก แต่ยังไม่ได้เห็นตอนมัน โปรยปลายลงมานะครับ มันก็จะเหมือนฝนนี่แหละครับแต่ทีนี้อากาศมันเย็นจัดนะครับก็เลยกลายเป็นละอองหิมะ ตกลงมาแบบนี้นะครับ นี่ถ้าไม่มีแสงไฟคงมองไม่เห็นละอองนี่ฮะที่เห็น เป็นละอองปลิวๆนี่คือหิมะนะครับ กำลังตกลงมานะฮะ ก็นะครับทำให้รถบางคันนี่ มีน้ำแข็งเกาะเต็มหลังรถเลยนะฮะ ตามพื้นตามอะไรก็จะมีน้ำแข็งเกาะอยู่นะฮะ แม้แต่เจ้าลูกบอลกลมๆนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีเกล็ดหิมะ นะครับ รถยนต์ที่จอดอยู่ทั้งหมด <laughs> จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ ก็คือจะสวยงามไปอีกแบบนึงครับเพราะว่าเราคนไทยนะครับนานๆจะได้เห็นหิมะทีนะครับตื่นเต้น แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทาง กันต่อแล้วนะครับ ไปเมืองเฟิ่งหวงเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ